ลูกไหวไหม
โอ้ตายแล้ว
กินน้อยๆเลยนะคะคุณผู้ชาย
ข้าวมันไม่พอเราต้องใส่อย่ามายุ่งฉันจะกินข้าว
แล้วขันติละท้องมากี่เดือนแล้ว
อ้วน อ้วนเป็นเปลือกมะม่วงคนท้องเขาชอบกินอะไรแปลกๆเนาะอ่ะกินมีดไหมอ้าวอ้าวอ้าวมันกินหัวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยตายมันกัดตาอุ้ยตายมันกัดก้างปลาทู
คุณผู้ชายไม่ห้ามคุณผู้หญิงเหรอคะ
ห้ามอะไรอะฉันก็กินแบบนี้
บำรุงสมองลูกค่ะ
โอเค
ได้จะได้ไม่โง่เหมือนแม่มัน ก็ไม่น่าช่วย
luxury มากเลยค่ะ
อ๋อกินได้จริงเนาะ
กระดูกคุณผู้ชายก็กิน
โอ้ ไม่แตกต่างกับดิฉันค่ะดิฉันกินปลาทูก้างค่ะ ตายแล้วลูกดิน วิลูกหิวข้าวแล้วต้องให้คนใช้ทำอาหารให้กินดีกว่า
คุณผู้ชายคุณผู้ชายนอนขึ้นเลยขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ยคุณผู้ชายคุณผู้หญิงคุณผู้หญิง
ฉันยังไม่ตาย
อ้าวโอ้ยลูกไหวไหมคะลูกไหวไหม
โอ้ตายแล้ว
กินน้อยๆเลยนะคะคุณผู้ชาย
ได้เวลากินอาหารแล้วเหรอ
ใช่ใช่ลูกไปกินอาหารได้แล้ว
ทำไมโลกมันหนักจังแรงโน้มถ่วงอะไรเยอะแยะน่าเบื่อจริงๆ พาฉันไปกินข้าวเลยไป ไป กินข้าวแล้ว
ผู้ชายลูกไหวโอ้ยค่อยๆค่อยๆนะคะคุณผู้ชายเดี๋ยวลูกในท้องกระทบกระเทือน
ฉันอ้วนฉันไม่ได้ท้อง
เดินดีนะคะคุณผู้หญิง
ค่ะ
ไข่มาแล้วค่ะ
ว้าวขอบคุณค่ะ ว้ายมีไข่แดงด้วยอะค่ะคนใช้ กินไข่แดงไม่ได้นะคะคนท้องเนี่ยค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะคุณผู้หญิงเดี๋ยวดิฉันตักไข่แดงออกให้นะคะ
เพื่อลูกฉันจะสู้ค่ะ
อร่อยคุณผู้ชายคุณผู้ชายข้าวต้มยามเช้ามาแล้วค่ะ นี่ค่ะข้าวต้มยามเช้า
อะไร ดูฉันด้วยฉันเนี่ยเท่ากับคน3คนรวมกันเพราะว่าจะเป็นข้าวต้มแค่นี้ใครมันจะไปอิ่มล่ะ
ทำอะไร คุณผู้ชายจะทานงี้เลยเหรอคะ
ข้าวมันไม่พอเราต้องใส่เยอะๆแบบนี้
คุณผู้ชายคุณผู้ชายวะคุณผู้ชาย
นี่
เดี๋ยวดิฉันไปทำให้ใหม่ดีกว่าค่ะคุณผู้ชาย
อย่ามายุ่งฉันจะกินข้าวเช้านี่ คลุกเคล้า กรุบกรับ สวัสดีพี่สาว
สวัสดีไอ้น้อง
เดี๋ยวหันข้างสิ อันนี้นี่ไปท้องกับหอยทากมาแล้วทำไมมันแบนอย่างเงี้ยนี่ท้องอะไรวะข้างหน้านึกว่าสปาร์ตา นึกว่านี่ไปท้องกับล้อแม็กรถมาเหรอ
แล้วขันติละท้องมากี่เดือนแล้ว
อ้วน อ้วน
อ๋อ
เสียอารมณ์อย่าบอกว่าฉันมีความสุขกับการกินจริงไหมล่ะทุกคน <laughs> อะไรเดี๋ยวแล้วเรามารอเอาของหวาน
ใช่ค่ะของหวาน
เมื่อเช้ากินอะไรไป
โจ๊ก
โอ้ฉันกินข้าวต้ม
มาแล้วค่ะของเปรี้ยวของคนท้องมาแล้วค่ะ
กำลังเปรี้ยวปากอยู่พอดีเลยค่ะ
เขาปอกไม่เป็นหรือเปล่าปอกได้เล็กน่าเกลียดมากมันถอย
มันไม่มีแรงปอกอะ
เดี๋ยวคนปอกโอ้นี่เขาปอกกันอย่างงี้
อ๋อละค่ะ
แล้วก็นี่ กัดกินได้เลยลูก
เปรี้ยวกำลังดีเลยค่ะเนี่ย
แล้วพี่ไม่กินไอ้นี่เหรอ
ไม่กินมันไม่เปรี้ยว
ไม่กินเนื้อมะม่วงเป็นเปลือกมะม่วงคนท้องเขาชอบกินอะไรแปลกๆเนาะอ่ะกินมีดไหม <laughs> ไม่ใช่เหรอแล้วของฉันแล้วเนี่ยไปที่คนใช้ฉันจะกินแล้วฉันหิว
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะคนใช้โอ้โห
โอ้ คนใช้ไหนอะ นี่คนใช้มาว่าจะเป็นคนใช้
ได้แล้วค่ะคุณผู้ชายคุณผู้ชายอย่าเพิ่งอารมณ์ร้อนนะคะได้แล้วค่ะเป็นไงคะ
โอ้น่ากินมากๆเลยกับของดอง อุ้ยแต่น้ำเบาหวานล่ะ
ไม่รู้เลยลืมไปค่ะเมื่อวานคุณผู้ชายกินหมดไปแล้วนะเป็นถังไปแล้วค่ะ
โอ้
ทำไงล่ะคะคนนี้
ปรุงเองเดี๋ยวฉันทำน้ำปลาหวานเองไปเอาน้ำตาลกับน้ำปลามา
นี่ค่ะคุณผู้ชายน้ำปลานี่น้ำตาลค่ะ
เดี๋ยวทำน้ำปลาหวานกินเองน้ำปลาแค่นี้พอ น้ำปลาหวานใช่ไหม
อุ้ยคุณผู้ชายคะเดี๋ยวปลาหวานจะถามหาค่ะ
เขย่ามือฉันเลย
ไม่ได้เขย่าค่ะ
โอ้ยเป็นไงคะคุณผู้ชาย ขอดิฉันกินสักหน่อยได้ไหมคะคุณผู้ชาย
ได้แป๊บนึงนะ ก็ กินเม็ด ไม่ <laughs> ให้ คนกำลังโต
อ่ะนี่ของคนท้องไม่ใช่เหรอคะ
มันไม่อิ่มข้าวไม่พอ
คุณผู้หญิงคะปลาทูบำรุงลูกในสมอง บำรุงสมองลูก
ลูกอยู่ในสมอง
คุณผู้หญิงคะปลาทูมาแล้วค่ะ
ค่ะ
ทานซะนะคะจะได้บำรุงลูกในสมองค่ะ
ลูกอยู่ในสมอง
จะก้อนลง
สองเทกอ่ะ
ออกมายังไงอะ
คุณผู้หญิงปลาทูมาแล้วค่ะทานซะนะคะ บำรุงสมองลูกค่ะ
ออกค่ะ
โอ้ได้จะได้ไม่โง่เหมือนแม่มัน โอ้โหฉลาดเนาะแกะเนื้อเอาไว้ก่อน จะได้แบบว่าขมั่มเนื้อแบบเต็มอ้าวอ้าวอ้าวมันกินหัวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยตายมันกัดตาอุ้ยตายมันกัดก้างปลาทู
คุณผู้ชายไม่ห้ามคุณผู้หญิงเหรอคะ
ห้ามอะไรอะฉันก็กินแบบนี้ <laughs> เออเออ เออเออ
อิ่มแล้วค่ะ
คนมัน ลูกเกิดมาเป็นไรเนี่ยสฟิงค์เหรอ
คุณผู้ชายคุณผู้หญิงอิ่มแล้วค่ะ
กูตายแล้ว
อิ่มแล้วเหรอคะ
อิ่มแล้วค่ะ
เก็บนะ
ห้องฉันหิวแล้วฉันต้องกินบ้างฉันไม่ยอมหรอก
คุณผู้ชายคุณผู้ชายได้แล้วค่ะ
โอ้
อุ้ยลืมช้อนค่ะ
ไม่เป็นไรฉันกินได้
คุณผู้ชายคุณผู้ชายน้ำมันตะไคร้นะคะคุณผู้ชายคุณผู้ชายตะไคร้ค่ะ
อุ้ยตายแล้ว ก็ว่าทำไมมันจืดจัง
เอา
โอ้โห เนื้อปลา
ระวังก้างนะคะคุณผู้ชาย
โอ้ อุ้ยนี่กางอ่ะ
กินไม่ได้ค่ะคุณผู้ชาย
ฉันเสียดายอ่ะแต่กินทั้งตัวเดี๋ยวยุ่ง อีเอาผักมาทำไมเนี่ยฉันไม่ชอบกินฉันจะกินแต่เนื้อปลา
ผักก็มีประโยชน์ค่ะคุณผู้ชาย
น่ารักฉันกินไม่ลงมันน่ารัก
ถูกกระท้องเลยอ่ะ
นี่เห็นไหม
ไม่ใช่หน้าเธออ่ะ
เก็บไปเลยฉันอิ่มละ
โอ้มาค่ะคุณผู้หญิงเดี๋ยวดิฉันนวดท้องให้นะคะเป็นไงบ้างคะลูกจะได้แข็งแรงเหมือนคุณผู้หญิงค่ะ
ค่ะ ดีขึ้นค่ะ ค่ะ หน้ายุบเยียบดีค่ะ
ลูกดิ้นมาดูเลยนะคะ
ดึง
ได้ค่ะ
คุณผู้หญิง
ได้ค่ะ
ดึง
โอ๊ย
แผ่นดินไหวเหรอคะ
ลูก
ไม่ใช่ค่ะคนข้างๆเนี่ยค่ะ
อ๋อโอ้ใช่ค่ะใช่ใช่
อะไร อุตส่าห์
ผู้ชายมา
นี่เอามาบำรุงหลานทุกคน
ดีใจจังเลยค่ะ
กิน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  เดี๋ยวก่อนนี่
คุณผู้ชายจะเข้ากันเลยคะ
อ่ะอี เหมือนกาแฟเลยนะคะเนี่ย
กินดี
อร่อยเลย
ไปไอ้บ้า จริงเหรอ ไปไม่ได้
มันเป็นอะไรที่มันกลมกล่อมกันมากเลยค่ะ
โยเกิร์ตกับอันเนี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่
เออวะ
เห็นไหม
เอาก่อนนะปวดดิ
มันอร่อย
ก็เดี๋ยวก่อนแม่
อร่อยค่ะ
แม่
อร่อย
จะไม่ยอมอ่ะฉันบอกแล้ว
พี่ค่ะหนูมีเมนูให้พี่ด้วยนะคะอยากให้พี่หุ่นดี
โอ้ อุ้ยจริงเหรอ
ใช่ค่ะเชิญค่ะ
ฉันเป็นน้องแกค่ะ
ค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชายได้แล้วค่ะนี่ค่ะหุ่นดีแน่ค่ะคุณผู้ชาย
ค่ะลืมค่ะลื ม ใช่
อันนี้คืออะไร
สลัดผักค่ะ
สลัดผักที่มีผักอย่างเดียว
ใช่ ใช่
โอ
ลดน้ำหนักค่ะ
้
สลัดผักสลัดผักผักทิ้งหมดค่ะเหลือแต่พริก
ไม่เป็นไร ว้าวก็ไม่น่าช่วย
luxury มากเลยค่ะ
อ๋อกินได้จริงเนาะ
กินได้ค่ะ
ไหนลองชิมให้ดูสิ
ไม่ค่ะกินเลยค่ะ
เพื่อสุขภาพฉันจะต้องลดหุ่น
กินปุ๊บขี้ปั๊บ อืม อร่อยไหมคะ
โอ้ร้อนเลย
ร้อนวาบดีค่ะมันกำลังเผาผลาญในร่างกายค่ะ
ข้างล่างผอมเลย
กินดีค่ะกินดีค่ะ
พอแล้วเราตาย
ไก่ทอดไก่อบมาแล้วค่ะนี่ของคุณผู้ชายนี่ของคุณผู้หญิง
น่าค่ะนี่ค่ะ
ว้าว
โอ้น่ากินจังเลยค่ะ
ของฉันไก่ทั้งตัวเลย
ได้เลย
คุณผู้หญิงอย่าเพิ่งกินค่ะลืมค่ะคนท้องต้องกินของบดละเอียดหน่อยค่ะเดี๋ยว
ทำไมอะคะ มันได้ค่ะ
ฉันบดให้นะคะใช่ค่ะ
โอ้โอ้เอ้ย
นี่ค่ะคุณผู้หญิงได้แล้ว นี่ ทานเลยค่ะ
เคี้ยวมันจะได้ย่อยไปถึงลูกในท้องของพี่ไม่เอาอ่ะ
กินไหมคะ เอา
อร่อยไหม
เป็นไงกลืนก็เป็นอะไรในปากค่ะกินได้เลย
ลืมน้ำจิ้มให้คุณผู้ชาย
เอ้าแป๊บนึงค่ะมันอยู่ในท้องค่ะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ได้
อี อี อย่า
ผมไม่กินค่ะวิญญาณไก่บอก
ได้แล้ว
กระดูกคุณผู้ชายก็กิน
โอ้ ไม่แตกต่างกับดิฉันค่ะดิฉันกินปลาทูก้าง
รู้สึกอิ่มแล้วเพราะว่าเดี๋ยว ลดความอ้วน
กินขนาดนี้ไม่ต้องลดแล้วมั้งคะ
เสียอารมณ์คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายอุ้ยรู้สึกผอมลงฉันผอมแล้วเป็นไร
ก็จะคลอดแล้วค่ะ
โอ
ร้วด
คนอะไรท้องเป็นไข่ดาวอ่ะเดี๋ยวตอกไข่ให้นะ one two อ้าวเป็นหมูเด้งครูบาช่วยด้วย
เป็นหมูเด้ง
ยินดีด้วยนะลุงมีพ่อเป็นฮิปโป
ไม่ใช่